มาถึงคลิปยาวแบบรอบคันนะคะสำหรับเจ้า Honda brv ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะพี่ๆ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ คันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับใครที่อยากเห็นรถตัวจริงนะคะ พร้อมทดลองขับนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะที่เพชรยนต์สาขาที่หนึ่งนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ราคานะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชันนะคะ แบบเต็มคันกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะพี่ๆนะคะ คันนี้ได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวในโคมมาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะพี่ๆขาได้มาเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้นะคะ ลิ้นหน้าได้มาเป็นสีดำค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบๆเลยนะคะ พี่ๆสวยๆใหม่ๆเลยค่ะคันนี้นะคะล้อแม็กค่ะ ขอบ สิบหก ค่ะ ยางใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีที่ใส่สัมภาระด้านบนให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ออปชั่นเด็ดค่ะเลยเลยค่ะ ด้านมือจับนะคะ คิ้วนะคะ โครเมียมติดมาให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆนะคะ ซุ้มล้อหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ไฟท้ายไม่มีแตกมีลายเลยนะคะไฟไฟทับทิมมีมาให้นะคะ ไฟถอยใช้งานได้ทุกดวงค่ะพี่ๆทุกจุดไม่มีปัญหาเลยนะคะ มีกล้องถอยมาให้แล้วด้วยค่ะพี่ๆใช้งานสะดวกสบายเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดห้า เอส วี ค่ะ brv เจ็ด ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันค่ะพี่ๆนะคะ ว่าคันนี้ด้านในออปชันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ ประตูด้านคนขับด้านหน้าเลยนะคะ แค่เห็นสีแค่นี้ก็สวยมากๆแล้วนะคะ พี่ๆขาได้มาเป็นหนังสีแดงแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆขาตัดกับสีดำนะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันจะให้ดูนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ว่ายังอยู่ครบ ทุกจุดเลยนะคะพี่ๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาขายแน่นอนนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะพี่ๆคะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ด้านข้างนะคะ ปรับกระจกค่ะพี่ๆล็อกประตูนะคะ เลื่อนกระจกนะคะ พี่ๆคะตรงนี้จะมีลำโพงมาให้เล็กๆด้วยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ด้านล่างก็เป็นลำโพงใหญ่เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะ รอยน็อตต่างๆนะคะเมคอาร์ตนะคะ ยังเดิมแท้โรงงานเลยค่ะพี่ๆนะคะสำหรับใครที่หารถใช้งานสายครอบครัวสักคันนะคะ ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยค่ะ ราคา สี่แส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนให้ดูนะคะน็อตต่างๆนะคะสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบค่ะเบาะยังเป็นเบาะปรับมืออยู่นะคะด้านในนะคะพี่ๆขาได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายแดงนะคะแล้วก็คาดด้วยสีแดงเล็กๆแบบนี้นะคะเพิ่มความเก๋ไก๋ไปอีกนะคะพี่ๆนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเกียร์แบบออโต้นะคะมาพร้อมปุ่ม push start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีกันลื่นมาให้นะคะพี่ๆขาช่องด้านบนก็จะเป็นแอร์นะคะคอนโซลใหม่นะคะสะอาดสะอ้านเลยค่ะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวแอนจะ pan ให้ดูรอบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถกันนะคะพี่ๆขาคันนี้บอกเลยค่ะว่ากว้างขวางมากๆนะคะสำหรับเจ็ดที่นั่งค่ะโดยสารกันได้สะดวกสบายเลยนะคะส่วนสัมภาระนะคะสามารถใส่ด้านบนหลังคาได้เลยค่ะพี่ๆขาไปกันเลยค่ะเดี๋ยวแอนจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าคันนี้เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน กิโลอย่างที่คุณแอนแจ้งหรือเปล่านะคะกดปุ่มสตาร์ทด้านนี้ได้เลยจ้า เลขไมล์นะคะพี่ๆขาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะคะพี่ๆนะคะการใช้งานนะคะรถปี สองพันสิบเก้า ถือว่าน้อยมากๆนะคะพี่ๆขามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะตรงนี้จะเป็นแอร์นะพี่ๆขาแอร์ใหญ่มากๆนะคะเพิ่มความเย็นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะหรือตอนท้ายนะคะเย็นกันทั่วถึงแน่นอนเลยค่ะพี่ๆนะคะส่วนคอนโซลนะคะใหม่นะคะสีดำสะอาดสะอ้านเลยค่ะพี่ๆขาเอกสารคู่มือต่างๆพร้อมครบใช้งานนะคะต้องนะคะตามกฎหมายทุกอย่างนะคะพี่ๆไม่ว่าจะเป็นเล่มรถนะคะภาษีพรบนะคะเอกสารทุกอย่างมีครบนะคะพี่ๆอ่ะโอเคเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะฝ้าด้านบนนะคะพี่ๆขาไม่มีรอย เจิมใดๆเลยค่ะพี่ๆนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้แบบนี้เลยค่ะใหญ่ๆแบบจุกๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะเบาะตึงมากๆค่ะพี่ๆตึงๆเลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะคันนี้แอนไม่อยากให้พลาดเลยนะคะหน้าจอก็เป็นระบบแบบสัมผัสแล้วนะคะพี่ๆขาสามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ Bluetooth ยู เอส บี ต่างๆนะคะใช้งานกันได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะพี่ๆนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะใช้งานได้หมดเลยจ้าเถิบมาด้านล่างนะคะเป็นแอร์ค่ะพี่ๆขาแอร์นะคะปรับพัดลมด้านนี้นะคะปรับพัดลมด้านนี้ปรับองศาแอร์นะคะจะอยู่ที่ด้านนี้นะคะปรับองศาแอร์อยู่ด้านนี้นะ ด้านล่างนะคะก็ใช้งานแอร์ปกติทั่วไปเลยค่ะคือคันนี้นะคะพี่ๆขาด้านล่างนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะมีเชื่อม มีชาร์จไฟได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่องใส่ของให้ด้วยนะคะเล็กๆตรงนี้นะคะขยับมานิดนึงจะเป็นช่องใส่แก้วค่ะพี่ๆนะคะส่วนเกียร์นะคะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะเกียร์ใช้งานง่ายๆเลยค่ะพี่ๆค่ะเบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่นะคะส่วนด้านหลังนะคะเป็นช่องใส่ แก้วน้ำให้นะคะ ขวดน้ำแก้วน้ำนะคะ สามารถใช้ได้ปกติเลยนะคะ แอร์แบ็กคันนี้ได้มาสองใบนะจ๊ะพี่ๆค่ะ จะอยู่ที่ด้านพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านค่ะพี่ๆ เป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะคะ ปรับลดเสียงได้ที่พวงมาลัยด้านนี้ได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูที่ห้องโดยสารตอนท้ายนะคะ ว่าจะกว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ก่อนจะไปนะคะพี่ๆขายอยากให้ดูนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะคะ อันนี้รถสภาพเพิ่งเข้าเลยนะคะพี่ๆนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานเลยค่ะ คันนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่ารถนะคะพี่ๆไม่มีชนข้างชนท้ายชนหน้ามาแน่นอนนะคะอ่ะนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่ฝั่งด้าน หลังนะคะ เริ่มที่ประตูเลยค่ะพี่ๆขาชอบจังเลยอ่ะตรงนี้เป็นเบาะแดงแบบ เป็นสีแดงแบบสีแดงแบบแดงเลือดหมูนะคะพี่ๆขาแดงสวยมากๆตัดสีดำนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของให้ตรงนี้นะคะ จุกๆเลยจ้า ปกตินะคะ ส่วนมากก็จะเห็นมีแค่ช่องเดียวนะคะ แต่ความพิเศษของเจ้าคันนี้ก็คือได้มาเป็นสองช่องเลยค่ะ ส่วนรอยน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆนะคะ คันนี้สวยงามพร้อมใช้งานมากๆนะคะ แค่ล้างสปานะคะ ก็สามารถนำรถคันนี้ ออกไปใช้งานกันได้เลยจ้ะอ่ะเดี๋ยวแอนจะขออ่ะขออนุญาตนะคะแพลนให้พี่ๆดูก่อน ว่า ด้านหลัง อันนี้มีตอนหลังอีกนะคะพี่ๆขาสองที่นั่งนะคะ ก็รวมเป็น เจ็ดที่นั่งได้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะพี่ๆอ่ะแดนให้ดูนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามานั่งให้ดูนะคะพี่ๆว่ากว้างขนาดไหนนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะสำหรับเจ้า บี อาร์ วี หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้นะคะ แล้วใช้งานน้อยมากๆนะคะ แค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ เบาะตึงๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนให้ดูรอยน็อตต่างๆนะคะ พี่ๆค่ะ รถของเรานะคะ ทดลองขับได้ทุกคันค่ะพี่ๆนะคะ ถูกใจไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะคะ ถูกใจก็ รับรถกลับบ้านไปได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เพราะบริการของเรานะคะ มีพร้อมทั้งไฟแนนซ์นะคะ ให้บริการที่นี่นะคะ ทุกวันนะคะ อ่ะโอเคค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูช่องแอร์นะคะ ด้านบนนะคะ แอร์สามตอนแบบจุกๆเลยนะคะ คันนี้เย็นทั่วถึงแน่นอนค่ะ ไฟมีแยกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ พี่ๆขาดูตรงนี้ ตึงๆเลยนะคะ บ่งบอกว่าคันนี้ด้านหลังแทบไม่มีใครใช้งานเลยค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูที่ ด้านท้ายกันนะคะ อ่ะที่ฝาประตูด้านท้ายนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้ดูพี่ๆขาคันนี้มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ รอยน็อตนะคะโช้ค ต่างๆนะคะยังใช้งานได้ปกติเลยค่ะรอยน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะคะไม่ได้มีแกะขยับใดๆเลยค่ะพี่ๆนะคะไฟเดิมแท้โรงงานเลยค่ะนะคะคันนี้นะสำหรับเจ้า บี อาร์ วี คันนี้ค่ะด้านหลังกว้างๆเลยค่ะพี่ๆนะคะถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าไม่อยากจะ อยากจะเก็บเบาะตรงนี้นะคะพี่ๆสามารถพับเบาะเก็บลงได้เลยนะคะพี่ๆคันนี้ใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองเก็บให้ดูค่ะพี่ๆ อ่านะคะก็ ไปแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะโอเคละค่ะเดี๋ยวแอนจะพาไปชมที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะแล้วฟังโปรโมชั่นค่ะ มาดูกันที่หน้าห้องเครื่องค่ะพี่ๆค่ะเจ้า Honda brv หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง Honda i VTEC ค่ะตัวประหยัดยอดฮิตของ Honda เขาเลยนะคะพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะรูกลมคมชัดเจนค่ะพี่ๆนะคะไม่มีแกะมีขยับเลยค่ะน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะคะพี่ๆค่ะนะคะรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้นะคะไม่มีชนหนักชนหน้าพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะ น็อตต่างๆค่ะพี่ๆยังอยู่ครบทุกจุดนะคะสติกเกอร์นะคะสครับเพจนะคะต่างๆยังอยู่ครบเลยค่ะสำหรับเจ้า Honda brv คันนี้นะคะใหม่พร้อมใช้งานมากๆค่ะพี่ๆขาสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะรถใส่ครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะคันนี้แนะนำเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ มาถึงโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปกันแล้วค่ะพี่ๆขาสวยๆขาวๆนะคะคันนี้เลยนะจ๊ะ Honda brv ค่ะ หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบเก้า ค่ะเลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลค่ะพี่ๆฟังไม่ผิดค่ะเลขไมล์
Wow.
หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะแอนว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะฐานเงินเดือนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะพี่ๆขาก็เป็นเจ้าของเจ้า Honda brv คันนี้ไปได้เลยนะคะฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะพนักงานบริษัทนะคะเอกสารใช้ง่ายๆเลยค่ะสลิปเงินเดือน statement หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะพี่ๆขาสามารถเข้ามาหาแอนนะคะแล้วก็ปรึกษา เรื่องไฟแนนซ์ต่างๆได้นะคะ พร้อมอัตราดอกเบี้ยนะคะ อัตราผ่อนต่อเดือนนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะผ่อน สี่ เดือน สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีได้เลยนะคะ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ฐานเงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ เป็นเจ้าของ บี อาร์ วี เจ็ด ที่นั่งแบบสายครอบครัวคันนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคันนี้แหลกด้านบนนะคะ เป็นแหลกหลังคามีมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆนะคะ ด้านล่างนั่งกระจุกๆนะคะ ส่วนสัมภาระใส่ด้านบนได้เลยนะคะสำหรับเจ้า บี อาร์ วี คันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โทรมาหาแอนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า นะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะพี่ๆขาสามารถนัดคิวล่วงหน้านะคะ จับจองคิวได้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แอนจะได้ล็อกคิวไว้ให้นะคะ เพราะว่าสายครอบครัวของเราต้องบอกว่าขายดีมากๆนะคะ ช่วงนี้นะ ไม่ช้านะคะพี่ๆขารีบๆเลยนะจ๊ะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ค่ะพี่ๆนะคะ รอรับสายพี่ๆนะคะ ทุกวันเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ